ท่านรัฐมนตรีช่วยพูดถึงเรื่องการกินข้าว พูดกันตรงไปตรงมาครับ มันหมายถึงผม เรารู้กันดีเป็นข่าวในช่วงเวลาที่ผ่านมาว่าการไปนัดกินข้าวเนี่ย ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยใกล้ๆกันเนี่ยมีใครบ้างนะครับ ผมเองท่านไม่ต้องหัวเราะครับผมผมผมกล้าที่จะยืนยันกับท่านนะครับว่าใช่ครับการกินข้าวมีอยู่จริงแต่การกินข้าวไม่ได้เป็นลักษณะของการไปดีลเพื่อร่วมรัฐบาลอะไรนะครับผมยืนยันตรงนั้น แล้วสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนะครับเป็นความจริง ผมไม่ได้มีพฤติกรรมในการตระบัดสัตย์อะไรทั้งสิ้น ดังนั้นนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมต้องยืนยันกับท่านประธานแล้วก็ พูดเรื่องนี้ด้วยความแปลกใจ ผมเองก็เพิ่งทราบฮะเพิ่งทราบว่าการกินข้าวของผมเนี่ยมันจะเขย่ารัฐบาลให้สะเทือนได้ขนาดนี้มันแสดงให้เห็นถึงความเปราะบางของรัฐบาลขนาดนี้ได้ยังไง
ครับคุณโรครับก็คงเอาเอา
ผมไม่เคยนึกเลยฮะท่านประธานว่าการกินข้าวของผมจะกลายเป็นว่าท่านรัฐมนตรีช่วยนะฮะ
ครับ ครับเอาประเด็นที่พาดพิงผมว่าครับ
ต้องหยิบเอาประเด็นนี้เพื่อมาดิสเครดิตกัน
ครับเพียงพอแล้วครับ
อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งที่ผมอยากจะใช้โอกาสนี้ในการ อธิบายเพื่อให้เกิดความเข้าใจนะครับ
ครับ